สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับ จ๊อดรถไถซิ่งนะครับ วันนี้เรามาสูบน้ำนะครับนี่ ครับ เอาเครื่องลงครับ เตรียมแบกไปครับ อย่างไกลครับ อย่างไกล ดูนี่เรามามอไซค์กันสามคันนะครับวันนี้ บิงนู่นเขียวดีเนาะ บิงนู่นเนาะ บิงนั้นน่ะ น้ำมันทั่วนี่
ไม่ทั่วแล้ว มันขึ้นมา มันเปียกๆ แล้ว ดินชื้นๆ อ่ะ โอ้ย นู้นเขามาปิดเลยเด้ มาเรียตรงนกน่ะ
ขึ้นไหมน่ะ
โอ้ย นู้น เห็นไหม
น้ำก็เลยขึ้นแล้ว พูดถึง
เขาเรียกออก เราไม่ขึ้นแล้ว มาเรียไป
ไม้เล็กแท้
มีไหม
มีดอะไรมา มีด
มีอยู่นู่นเลย
ลองใส่ดู หักแล้วไม่มา
ใช่ไหม
เสียบนู่นไหน เสียบนู่นไหน เสียบลายนี่น่ะ มันก็ไม่ได้หนักแล้วพูดถึง
พูดถึงได้ยามันนี่หรอก ไม่ได้หนักเลย
ไหน
มันได้หนักหรอ
มันก็ยิงให้บิงนั่นเอง บิงนั่นแหละ
มันเป็นแฮมนี่หนักวะ
นี่พี่ก็ยิงได้แล้ว ชนะ ชนะไม่มีหลายรอบ ยิงทีเดียวมันเสร็จเลย ยิงให้นั่นมันตาย อะไรนะ ไอ้น้ำอ่ะ ข้างล่างที่เราเดินเหยียบอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
รอก่อน
ฮะ
รอก็เดินก่อน ใส่ลายเลย ใส่ลายเลย ไม่นะก็เบา ถอย ถอย ถอยอีกดิ ถอยอีกดิ อย่าให้มันอยู่ไกลนัก อยู่ใกล้เครื่องไว้ ไม้มันจะหัก ชนะลำบากมากเลย โอ้ น้ำรั่ว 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 น้ำรั่ว
เอาล้างมา
เอาไปเลย แบกเครื่องครับ แบกเครื่อง สูบซิ่งครับ สูบซิ่ง